ล่าสุดคนใกล้ตัวดาวพิมพ์ทองเปิดใจหลังมีภาพหลุดถูกหมายเรียกคดีทำร้ายร่างกายพอร์ช หลังจากมีภาพหลุดออกมาว่อนโซเชียลซึ่งเป็นภาพใน ไอ จี Story เกี่ยวกับหมายเรียกจากทางตำรวจในคดีทำร้ายร่างกายโดยเอกสารนั้นได้มีการระบุชื่อฝั่งผู้กล่าวหาก็คือพอร์ช ศรัณย์ ศิริลักษณ์และผู้ถูกกล่าวหาคือดาวพิมพ์ทองวชิราคมพร้อมกับข้อความเป็นคำพูดสุดเดือดทันทีที่ภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปนั้นก็เกิดคำถามขึ้นมากมายว่าภาพดังกล่าวมาจาก ไอ จี ส่วนตัวของดาราสาวดาวพิมพ์ทองจริงหรือไม่ ล่าสุดสื่อดัง นายเอนเตอร์เทนได้ติดต่อไปที่คุณแม่ของดาวพิมพ์ทองซึ่งคุณแม่ก็ตอบประเด็นนี้เพียงสั้นๆว่าเรื่องนี้ต้องคุยกับดาวเองคุณแม่ไม่ทราบเรื่องและตอนนี้คุณแม่ก็กำลังไม่สบายนอนพักรักษาตัวอยู่ก่อนจะวางสายไปค่ะในส่วนของผู้จัดการส่วนตัวของดาวก็ได้มาเปิดเผยว่าได้มีการพูดคุยกับทางครอบครัวของดาวแล้วแต่อยากให้รอทางดาวออกมาชี้แจงเองจะดีกว่ายังไม่อยากให้ตีความกันไปเองสุดท้ายยังพูดอะไรมากไม่ได้เพราะเป็นเรื่องของกฎหมายต้องรอปรึกษาทนายความก่อนหากมีความชัดเจนอะไรจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะบ๊ายบาย